สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาสอนวิธีการทำภารกิจรับเงินฟรี 500 บาทจากเกมนี้กันนะครับ โดยเกมนี้ ผู้ที่สมัครมาใหม่เขาจะแจกเงินให้เราฟรีอยู่ที่ 500 บาท เพียงแค่ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นลิงก์เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเข้ามาในตัวเกมเสร็จปุ๊บ ก็ให้มาเลือกช่องทางล็อกอินนะครับ ก็ ให้ล็อกอินผ่านเบอร์มือถือเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะ กดตรงเบอร์มือถือเท่านั้นนะ ไม่งั้นจะไม่ได้รับนั่นเอง เนี่ยแล้วก็กด ล็อกอินนะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นหน้าตาของเกมนี้เลยนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วได้เงินจริงด้วยถอนเงินได้จริง 100% นะสำหรับเกมนี้ คนที่เข้ามาใหม่นะครับ เขาจะขึ้นให้เลยว่าโบนัสพระพิฆเนศเราก็กดรับไป แล้วก็กดถอนมันก็จะเด้งเข้าสู่หน้าตาแบบนี้ นี่เลยอันนี้จะเป็นภารกิจรับเงินฟรี 500 บาทนะครับ เนี่ยเขาจะให้เงินเริ่มต้นเราประมาณ 499 บาท สิ่งที่เราต้องทำนับจากนี้ก็คือเมื่อเราได้เงินมาแล้ว 499 บาทใช่ไหม เราก็ต้องสะสมให้ครบ 500 บาทเพื่อถอนเงินนั่นเองนะครับ เราต้องสะสมอีกเพียงแค่ 1 บาทเพื่อถอน 500 บาทนะครับ เข้าบัญชีธนาคารโดยตรงไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ 4% นะ เนี่ยการที่เราจะหา 1 บาทได้เนี่ยก็คือมากดหมุนวงล้อตรงนี้เห็นไหม แล้วก็กดหมุนไป แบบนี้นะครับ เราก็ได้มาอีก1สตางค์นะครับ เนี่ยได้มา1สตางค์ก็สะสมไปนะครับ ตอนนี้ขาดอีกแค่90สตางค์ก็ถอน500 บาทได้แล้ว เนี่ยเพียงแค่เรามากดหมุนวงล้อตรงนี้นะครับ ฟืบได้มาอีก1สตางค์ เป็น2สตางค์ ตอนนี้เหลืออีก70สตางค์นะครับ ก็ถอนเงินได้แล้ว ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับการเล่น บัตรนับเบิล โอเคได้มาอีก3สปินนะครับ แล้วก็หมุนไป มาดูกันว่าจะได้อะไร ได้มาอีก1สตางค์นะครับ โบนัส2เท่า เป็น2สตางค์โอเค ตอนนี้แค่ขาดอีกแค่50สตางค์นะครับ ก็จะครบ500 บาทแล้วถอนเงินได้ทันที ได้มาอีก1สตางค์นะครับ นี่เลย ก็กดรับไปแล้วก็มาหมุนวงล้อกันต่อ เนี่ยด้านล่างนี้ก็จะเป็นคนที่เขาถอนได้นะครับเนี่ยเห็นไหม800 800เนี่ย บัตรนำโชค ก็กดหมุนไป ตอนนี้ขาดแค่40สตางค์นะครับก็ถอนเงินได้แล้ว ได้มาอีก1สตางค์นะครับก็กดรับไป ได้มาอีก3สปินโอเค ฟืบ เพียงแค่เรามาหมุนวงล้อตรงนี้นะครับอันนี้ได้เป็นเหรียญทองคำ เหรียญทองคำตรงนี้สะสมอีก40จะแลก1สตางค์ได้ โอเคเราก็หมุนไป แอปนี้ถอนเงินได้จริงนะครับย้ำว่าแอปนี้ถอนเงินได้จริงไม่หลอกลวงแน่นอนนะครับเพียงแค่ทำตามภารกิจที่เขาบอกแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับทำเป็นแน่นอนนะ โอเคได้มาอีก40แลก1สตางค์ได้ ตอนนี้ขาดอีกแค่2สตางค์ครับก็ถอนเงินได้แล้ว ได้มาอีก1สตางค์นะครับก็สะสมไป ตอนนี้ขาดอีกแค่1สตางค์ก็ถอน ก็ครบ500บาทก็ถอนเงินได้แล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมคือมันได้ง่ายมากนะครับ เราก็หมุนไป คนที่สมัครมาใหม่เขาจะให้เราหมุนฟรีประมาณ6ครั้งนะครับ ส่วนที่เหลือเราต้องไปเล่นเกมแล้วก็แนะนำเพื่อนช่วยนะครับ ถึงจะถอนเงินได้นะครับ นี่ ได้เป็นเหรียญทองคำมาเมื่อกี้ ผมว่าเหลืออีกประมาณ1สตางค์เนี่ยมันน่า จะได้ยากปกติหน่อยนะครับ จะได้ยากกว่าปกติ ก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นธรรมดา ได้มาอีก2ต้องสะสมอีกประมาณ25เหรียญทองคำเพื่อแลก 0.1 สตางค์ครับ เนี่ย ก็หมุนไปครั้งสุดท้ายแล้ว ได้เป็นเหรียญทองคำ โอเคตอนนี้ก็ต้องสะสมเหรียญทองคำอีกประมาณ22เหรียญทองคำเพื่อแลก1สตางค์นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ตอนนี้ผมสะสมได้ประมาณ499บาท90สตางค์แล้วก็ยังขาด1สตางค์เพื่อถอน500สมมุติว่าเราครบ500แล้วใช่ไหมเราก็มากดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยถอนเงิน ปึ๊บแล้วก็มาผูกบัญชีธนาคารตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นบัญชีธนาคารรับเงินนะเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังถอนไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่ครบจำนวน จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแจกเงินฟรี500 บาทของเขา หรือใครไม่อยากทำกิจกรรมก็สามารถเล่นแอปนี้ได้นะครับ เป็นแอปเกี่ยวกับให้เรามาเล่นเกมพวกเนี้ย แล้วก็เอาชิปด้านบนตรงเนี้ยที่เป็นเงินจริงๆอ่ะ ตอนนี้ผมมี139 ชิปก็คือ139 บาทนั่นเองนะครับ แอปนี้ถอนขั้นต่ำประมาณ200นะสำหรับการเล่นเกม เนี่ยผมก็เอาถ้าผมเอาชิปตรงเนี้ย139 บาทเนี่ยไปเล่นเกมพวกเนี้ย ถ้าผมเล่นได้ ถึง200 บาทผมก็กดถอนได้นะครับ เนี่ยกดถอนเงินตรงนี้ เนี่ย ถอนขั้นต่ำคือ200ตอนนี้ผมก็ยังถอนไม่ได้นะ ผมก็เคยถอนไปแล้วครั้งหนึ่งเห็นไหม200เงินก็เข้ามารอไม่ถึง3นาทีนะครับ เงินก็เข้ามาจริงๆนะ แอปนี้จ่ายเงินจริง 100% นะครับ ตรงนี้เราก็กดรับไป ได้มา1สตางค์ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ